เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขึ้น เรียบร้อยเมื่อทุกทางแล้วครับนี่ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นนั่น ซุ้งยังก็ลุง ดอก
ดอกบัวใบใบโพใบโพ
ดอกบัว ใบโพเออออกกีโพเนี่ยบัวเนี่ยแหละแล้วแล้วแต่คนที่เบิ่งเอานะครับว่ามันจะเป็นทรงหยังเพราะผมเป็นคนที่แท้ๆผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้พ่อกับบ่าวอีสานใต้คือเก่านะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปต่อนกดอกครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาเฮ็ดพะเนียดให้ลุงนะครับ อาจารย์ใหญ่ผมนี่แหละครับ เพิ่นเฒ่าแล้วนะเพิ่นเฮ็ด บ่ได้ เพิ่นอยากได้งามแต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่าสิงามปานใดนะครับ แต่ก็สิมาลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง ฝนตกก็เลย บ่ได้เอานกออกไปต่อนะครับ ว่างๆก็เลยเข้ามาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ นี่นะครับ มันเพิ่นขึ้นไว้ให้แล้วเด้นี่ มันขึ้นโค้งไว้ให้ผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาถัก เป็นกรงให้เพิ่นนะครับนี่
ว่าสิงามส่ำใดติ
พะเนียดนาเดียว ว่าบ่ฮู้ว่าสิงามส่ำใดนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นตาบ่ดีนะครับ นี่ไม่ไม่ก็ ไม่อิหยัง ไม่อิหยังหรอกครับบ่ฮู้คือกันครับว่าแต่ใส่ได้แล้วว่าเราจับใส่อย่างเดียว นะครับ เราบ่ได้เน้นไม้นะครับเราว่าว่าแต่ ว่าแต่นุ่งห้องดีก็ พะเนียดก็ดีนำแหละครับเราว่าจังซี่เนาะ นะครับ สองอันพุ่นนี้ครับนี่แต่ว่าจะมาเฮ็ดอันนี้ให้เราก่อนอันนึงเราเฮ็ดไว้ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกรงให้เบิ้งนะครับ ถ้าติดตามตอนต่อไปครับนี่นะครับพี่น้อง ผมจะขึ้นแบบนี้ไปก่อนนะครับผมบ่ได้เซียนเลยนี่ เอาตาม ความสะดวกเจ้าของนะครับผมจะจับกลางก่อนอันแรกนี่ นี่ครับพี่น้อง กะว่าเฮ็ดไปน้ำทักไปน้ำเลย เพราะว่าผมบ่ได้เซียนคือหมู่เพิ่นนะครับเนาะ ผมจะทักไปเทละขางเทละขางนะครับ อันนี้ผมจะจับกลางไว้นะครับ ขึ้นเป็นกลางไว้ อันนึงนะครับ พี่น้อง ถ้าเบิ่งน้ำกันว่ามันจะเป็นพะเนียดบอนะครับ อ่านะครับ ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าหมู่เพิ่นเซียนแล้วเพิ่นก็จะขึ้นขึ้นไปเลยล่ะอันผมนี่ บ่ทันเซียนนะครับ มันก็สิ ต้องใส่คนอย่างอื่นอีกแล้วมันบ่เซียนคือเพิ่น
เดี๋ยวจ้า
นี่ครับผมจะขึ้นไปทางหลังก่อนนะครับ พี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
งัวผู้ใดมา งัวผู้ใด
หนีไปเลยนะครับพี่น้อง แข็งตายมันแต่ละบาท
อยากยากแน่จังน้อย เป็นสปริงแข็ง
โอ้ห่างซะเนาะ บ่ท่านเหลียวห่างก่อนซะละ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่า หมู่เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วนั่น คือสิ บ่ได้มามัดคือผมดอกผมว่านะ เขาก็สิใส่ไปเลยแหละเนาะ
เขาก็จะเชื่อมมาเลยที
โอ้กันฮอดเชื่อมก็คือสิแบกบ่ขึ้นนะ นั่นกะบ่ถือแล้วโอ้ยเนี่ยบ่เซียนเนาะ อ่า กะไปเรื่อยๆนะพี่น้องบ่เซียนคือเพิ่น หมู่เพิ่นเซียนแล้วเขา กะมันก็ฮู้โลดแหล้วเนาะ อ่า
ว่าโตย่างหมูเป็นโตเป็นโตไปถวาย
ใต้เมีย ใต้คือเป็นจังซี่
อืมงัดเลย งัดเข้าไป เกี่ยว
เขาสิถามหาสร้างอีกแล้วเนาะอูยูอูยีอยู่ <laughs> เอาประมาณใด โป้นี่แหล้วเนาะ
เออโอ้ นกใหญ่นกใหญ่ตัวนี้นกใหญ่
อันนี้นกใหญ่เนาะ มีซ้อมไก่อีก
<laughs>
เมืองไกลอีก
เบิ่งไก่อีก
เดี๋ยวเขาเอากาวหยอดอีกก็ได้ดอกยัดยัด
แม่น
ยัดเข้ามาอีกมันเขา
เก้าหอน
พอดี
เดี๋ยวสิเอาเขาไปบ้านละไกล
เอาไปพุ่นก็ได้เฮียนเขาอั่น บ่ได้เกลี่ยขี้ดินยากเด้
ไปเบิ่งบ่
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวอย่าพันฟ้าวแล้วก็สิ
โอ้แล้วพะเนียดนี่กัน
งั้นแล้วก็เรียนแล้วเนาะ
บ่อัน อันนั้นอันอันตัวน้อยที่ว่าถามซ้อมมันตีมันตีบ่ทันได้มันปากมันเปื่อยอยู่แต่ว่ามันมันมีตัวอื่นมีมีรอยใหญ่กว่านี้บ่
กระโต
มีรอยสองสองหาบ่
ประมาณเท่าไหร่ จากแล้ว
อันร้อยหน่อยนี่
ก็สิมีใหญ่กว่านั้นอยู่ใหญ่กว่าบักหวายหน่อยอยู่
อันร้อย อันร้อยหน่อยนี่ ขอจัก
ตัวนั้นมันก็เตะบ่ได้มันไปจกกันมา
ดี
นี่คือขึ้นให้บ่
บักโคมันยังบ่ทันตีดอก
ขึ้นขึ้นขึ้น
อืมอืม
จะเฝ้าไปดึงที่ละเนาะเดี๋ยวใจเย็น
หมอบลงแห้งไปขึ้น หมอบลงแห้งบ่
เบิ่งนี่แล้วเบิ่งไก่ต่อ
นี่เห็นบ่ เอาไว้ถ้าจับส่งเอา เดี๋ยวมันอัน ค่อยอันไล่เอาที่หลังก็ได้หรอก
มันมีโทรศัพท์ก่อน
อันนี้บ่ทันได้ขึ้นเลย
ยัง เฮ็ดแล้วเป็นอันไปก่อน
ตำรวจเงาพอดีนี่
ว่าก็ตัด
ลวดก็แห้งแพงนำ <laughs> เครื่องโลนี่ ร้อยห้าบาทเป็นเรื่อง
โอ้ตรงไหวจะคืบมาเลย
มันเป็นหยังใส่หนู
เตือน กดใส่ ว้าว
เบ็ด ตัวเสี้ยนนี่บิดหน้าบิดหลังอะไรเนี่ยแล้วก็เบ็ดเขาเนี่ย
แข็งคักแข็งแน่ลวดนี่ก็ได้
อืม บอลได้ซื้อก็ซื้อห้าแสนหกแสนก็นกเขาก็ต่อยากจะตายซื้อก็บ่ยากเลย นับทรัพย์
นี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดต่างโดนนะครับ ได้แล้วข้างหนึง เหลือข้างหน้าว่าขั้นแล้วครับ นี่ เป็นลักษณะนี้ครับ เอาแบบชนิดที่ว่า ง่ายเร็วเร็วนะครับ บ่ที่บ่ห่างปานใดดอกครับส่ำนี้ตามาตรฐานเขาละ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศก็ดีครับ
บรรยากาศจะ ไปใช้บ่ได้เลยต้องนั่งเฮ็ดแต่นี้อย่างเดียวหมดมื้อ นี่นะครับ ทรงนี้นะครับทรงนี้ จะสิเป็นดอกบัวหรือสิเป็นหยังก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ครับเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องมันจะเป็นพะเนียดบ่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขึ้น เรียบร้อยเมื่อทุกทางแล้วครับนี่ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นนั่น ซุ้งยังก็ลุง
ต้องดอกบัวใบใบโพใบโพ
ดอก ดอกบัว ใบโพเออออกขีโพเนี่ยบัวเนี่ยนั่นแหละแล้วแต่คนที่เบิ่งเอานะครับว่ามันจะเป็นทรงหยังเพราะผมเป็นคนที่แท้ๆผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็บ่ทันเก็บรายละเอียดนะครับ
งาม
ก็ที่ประมาณนี้ครับบ่ทันเก็บรายละเอียด
งาม งามเติบอยู่
นี่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดเดี๋ยวอัน ไม่นี่เดี๋ยว สิเอาลูกหมูปัดออกอีกอยู่นะมันใหญ่โพด แต่ว่าเบาของเราอีหลีจักเราเอาได้ไม่หยังมาดอกเนี่ย เบาเวินเวินเลยนี่พะเนียดตัวนี้
ไม่สักมาเลย
เฮ็ดแล้วน่าจะอยู่ประมาณ เต็มที่ห้าขีดแหละได้อยู่แล้วล่ะนี่เบิ่งแต่ซ้ำนี่ก็ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าความทนความแข็งแรงมันสิ อยู่ได้โดนปานใดเนาะเพราะว่า บ่ฮู้ว่าไม้อิหยัง แต่เบาแฮง เอาบักเกียมาหูเอา
อืม
ให้มันดำ
บ่ได้สาม
โอ้ยแต่ว่าตัวมันสิถือกัน
ว่าไม่ได้เกี่ยวกันแล้วว่าสาม
บ่เห็นมันมันเต้นใส่โลดเลย
อืม ก็จะล่อเลขก็จะมันล่อเลข
อันหมูมันอักซื้อมันออกออกให้บ่เนาะ
เออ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  ขอเดียวพอถึงคน ที่นี่ที่แบบต้องใส่สองขอ เอาลวดผู้ใดว่ากด
คนอันใด
อันนี้มัน กดใส่เล็กโตนี่
ลวดอ่อนเฮาแหมลวด
มันลวดอ้อมกันหมดนี่เหรอนี่นี่เดี๋ยวตัวอยู่นี่ดิ
เออลวดอ่อนเขาเห็นอยู่นี่
เออมันอยู่นี่ นี่อยู่ลวดมันอ่อน มีสายไฟมันก็ดีอ่ะสายช่องแดง
แม่นสายทองแดงก็ดีกัน
เห็นอยู่เมื่อวานเนี่ยว่ามันมีสอง
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมา ใส่เพลาให้เบิ่งนะครับ เพลากับคันฟาดนะครับ มื้อนี้ก็ ขึ้นไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้ออื่นครับ เบิ่งว่าผมสิเฮ็ด เพลาจั่งใดอีกใส่ ขอบข้างล่างใส่ กลไกนะครับ เก็บรายละเอียดให้ได้หลายกว่านี้ อันนี้มื้อนี้ขึ้นไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากติดตามได้เด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ